สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ คลิปก่อนทำเรื่องวัวธนูเนี่ยฮะของสุพรรณบุรีไปแล้วนะครับ หลวงพ่อชั้นนะครับ น่าจะได้มาพร้อมกันนะครับสำหรับ วัวธนูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวันนี้มาดูตัวนี้บ้างนะครับ น่าจะปีเดียวกันใกล้ๆกันนะครับ เพราะอยู่เก็บอยู่ใกล้กันเมื่อกี้นะครับ ที่ลือเจอนะครับอ่าอันนี้เป็นวัวธนูเก้ามหามงคลนะครับ หลวงพ่อโทนนะครับ กันตะสีโลนะฮะ สีโลเนี่ยฮะโอเค เนี่ยนะฮะ วัดเขาน้อยคีรีวันอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับอ่านี่เป็นของชลบุรีนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ได้ศึกษานะครับ แต่พอดีเจอปุ๊บเอามาถ่าย ดูกับเพื่อนๆก่อนละกันวันนี้นะครับ ขนาด ก็ไม่ใหญ่นะครับตรงนี้ก็จากเขา ถึงหางก็อยู่สัก ไม่ถึงสามเซนนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย สูงก็ประมาณสองเซนนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้อความต่างๆที่บันทึกอยู่ ในตัววัตถุมงคลนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับยังไม่ได้ส่องเลยนะครับเนี่ย เจอปุ๊บก็มาถ่ายเลยนะฮะโอ้โหตัวนี้เขาสวยเชียว เอานะครับดูด้านข้างก่อนนะครับเพื่อน โอเคนะฮะ โอเคครับก็เขียนว่าวัดเขานะฮะ น้อยคีรีนะฮะ วันนะครับก็คือตรงตรงกับในกล่องเนี่ยนะฮะ วัดเขาน้อยคีรีวันเนี่ยนะครับเพื่อนๆบ้านบึงชลบุรีเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็มียัน สี่ตัวนะครับตรงนี้นะ โอเคนี่คือด้านนี้นะครับ ก็เป็นโลหะผสมนะน่าจะลมดำนะครับ ดูด้านหน้าระหว่างเขาอ่าอันนี้ไม่มียันอะไรนะครับ โอเค โอ้ด้านหลังมีนะครับ นี่นะฮะตรงหนอกตรงหนอกก็มีนะนะฮะเนี่ย ก็มียันอีกสามนะฮะ ปุ๊บอ่ามาดูด้านนี้บ้างอ่าด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็ข้อความด้านล่างก็คือบ้านบึงชลบุรีนะครับ ถึงจะไม่มีกล่องก็ยังสืบค้นได้นะอ่ามีเลขเก้าด้วยนะก็เหมือนที่ในกล่องเขียนไว้นะครับ ว่าเป็นวัวธนูเก้ามหามงคลหลวงพ่อโทนนะฮะกันตัดสีโรเนี่ยนะฮะ ก็ กำลังตั้งท่าเขายาวมากนะครับเพื่อนๆนะฮะ หางก็ม้วนๆหน่อยนะครับม้วนเก็บไว้ตรงขาข้างหนึ่งนะฮะ เป็นเลขเก้าไทยอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะ เพื่อนๆที่มีสะสมเยอะๆหลายๆแบบแล้วรู้วิธีการจัดสร้างหรืออะไรก็ ก็บอกข้อมูลมาบ้างนะครับจะได้แลกเปลี่ยนการสะสมกันนะครับ นี่นะครับด้านข้าง ก็ความเชื่อของวัวธนูก็คง ปกป้องบ้านเรือนคุ้มครองเราจากสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับ ให้ชีวิตเราปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะฮะ ผมก็เก็บไว้ไม่ได้เยอะนะครับที่เป็นลักษณะเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่วันนี้เจอพอดีเราเจอทั้งสองตัวอยู่คู่กันเลยก็ เลยมาถ่ายแยกเป็นสองคลิปนะครับคลิปก่อนก็เป็นของสุพรรณ ตัวนี้ก็ชลบุรีนะครับ ก็ดีไซน์สวยนะครับดูเป็นงานศิลปะที่ น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ วัดเขาน้อยคีรี วันนะครับนะฮะ นะฮะรุ่นหนึ่งแน่ๆเลยถ้าเดาไม่ผิดอ๋อไม่ใช่ครับพูดผิดเลขเก้านะฮะ เก้ามหามงคลนะครับโอเคแล้วก็ เนี่ยนะบ้านบึงชลบุรี นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อ่าด้านล่างก่อนนะครับนิดนึงลืม อ๋อเป็นรอยตะไบเหมือนเครื่องนะฮะก็แต่งแต่งเก็บสวยๆงามๆนะครับ เนี่ยนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ